ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ
โอ้โหต้นน้ำดูหอยนี่เคยเห็นไหมลูก ใหญ่ไหม
โอ้โห เปลือกหอยสวยๆเต็มไปหมดเลยนะคะ
ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์หอยกรุงเทพเขารวบรวมเปลือกหอยกว่า600ชนิดมีทั้งหอยสวยงามและหอยหายาก ที่เห็นข้างหลังตัวใหญ่ๆต้นน้ำเนี่ยรู้ไหมว่าหอยอะไร
หอยจุกพรามค่ะ
อ้าวรู้ได้ยังไงล่ะ
ก็เขามีชื่อและคำอธิบายติดให้เราดูอยู่เนี่ยค่ะ
ทั้งหอยจุกพามหอยสังทนานและหอยสังแตจัดอยู่ในกลุ่มหอยฝาเดียวทั้งหมดเลยนะคือมีลักษณะมีเปลือกชิ้นเดียวบิดเป็นเกลียวหรือโค้งไปตามลำตัวมีสีสันลวดลายที่แตกต่างกันไปนะ
พวกหอยฝาเดียวเนี่ยนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นหอยประเภทที่มีทั้งหนวดมีหัวแล้วก็มีตาด้วยล่ะอาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกในน้ำแล้วก็น้ำจืดมีมากมายหลายชนิดแล้วก็หลายพันธุ์ด้วย
หอยมีตาด้วยเหรอคะ แล้วตามันอยู่ที่ไหนแล้วคะ แล้วมองเห็นได้เหมือนเราหรือเปล่าคะ
หอยฝาเดียวเนี่ยมีโครงสร้างอวัยวะที่ค่อนข้างแตกต่างจากหอยชนิดอื่นที่สำคัญเนี่ยมันมีอยู่3ส่วนคือมีหัวมีเท้าแล้วก็ลำตัวที่ส่วนหัวเนี่ยจะมีปากและอวัยวะรับความรู้สึกเป็นหนวดยื่นออกมาบางชนิดมี1คู่บางชนิดก็มี2คู่ที่ปลายหนวดคู่หนึ่งจะเป็นตากลมๆเอาไว้สำหรับรับแสงเท่านั้น
คุณลุงครับต้องเคยอ่านเจอในหนังสือเขาบอกว่าเท้าของหอยทำมาจากเนื้อเยื่อและกล้ามเนื้อคอยยึดติดกับพื้นเวลามันเคลื่อนที่มันก็จะขยับเท้าไปข้างหน้าเป็นลอนคลื่นนะครับ
อย่างพวกหอยทากใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะสุดท้ายก็คือส่วนลำตัวของมันมีทั้งลำไส้กระเพาะและอวัยวะอื่นๆอีกมากมาย
หอยมีเปลือกแข็งๆเหมือนปู แล้วถ้ามันเติบโตขึ้น ตัวใหญ่ขึ้น แล้วมันจะลอกคราบแข็งๆออกเหมือนปูหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วเปลือกของหอยเนี่ยมันจะถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่หอยยังเป็นตัวอ่อนตัวเล็กๆและก็เปลือกของหอยนี่จะค่อยๆขยายตามตัวที่มันโตขึ้นถ้าสังเกตดูที่เปลือกหอยเด็กๆจะเห็นว่าเปลือกหอยเนี่ยมันมีอยู่3ชั้นด้วยกันแผ่นบางข้างนอกเนี่ยจะมีสีสันและก็ลวดลายตรงกลางเนี่ยมันเป็นหินปูนและส่วนด้านในเนี่ยมันจะมีเงาแวววาวแวววาวอยู่
คุณลุงครับเมื่อเคยได้ยินคำว่าเกสรหอยคือส่วนไหนของหอยเหรอครับ
โป้ง รู้จักหอยกระพง กับหอยแมงภู่ไหมล่ะ
รู้จัก
ไอหอยพวกนี้เนี่ย มันมักจะอยู่เป็นกลุ่ม แล้วก็เกาะที่หินหรือเกาะที่เชือกแล้วมันยึดตัวอยู่ได้เส้นใย ไอ้เส้นใยนั่นน่ะที่มันยึดกันนั่นน่ะเขาเรียกว่าเกสรหอยไงล่ะ
หมายความว่าเกสรหอยจะมีอยู่แค่หอยกระพงและหอยแมงภู่ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
แล้วหอยอะไรตัวใหญ่ที่สุดเหรอคะ
ถ้าเป็นหอยฝาเดียวก็น่าจะเป็นหอยสังแตนะ แต่ถ้าในกลุ่มหอยสองฝาก็นั่นไงหอยมือเสือ
ตัวใหญ่จริงๆด้วยค่ะ ไปดูใกล้ๆกันเถอะค่ะ
ไปสิ
อ้าวไป
ร่วมสนับสนุนของรางวัลโดย สกอล่า สื่อการศึกษาเสริมสร้างพัฒนาการและความคิด
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ